สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
คาเบาๆนะคะ ย่อมเยาแบบสบายกระเป๋าค่ะ แต่ก็ต้องไปตามสภาพกันนะคะ คันนี้พร้อมขายเลยค่ะ 15,000 บาท รถโตโยต้า สามห่วงค่ะ เครื่องยนต์ 4A หัวฉีด 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เพลงดัง ขับใช้งานได้ปกติ เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบ ตอนนี้ใช้แก๊ส LPG นะคะ ภาษีขาด 63 ขาดเกินเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เอกสารมีครบนะคะ ท่านต้องไปแจ้งจดกันใหม่ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ 15,000 บาทไปตามสภาพค่ะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ ติดต่อโทรคุยโดยตรงค่ะ นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ